ชอก้าปลาร้านัวนะครับใส่อะไรก็อร่อยวันนี้เราจะทำเมนูอ่อมไก่นะครับ นากูก็จะเหยียบมันอย่างเงี้ยใส่ไปเลยครับผม อย่าไปจงนะครับใส่เยอะๆไปเลยใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย นะครับใส่แล้วก็คนคนคนนะครับ โอ้หอมหอมครับโอ้ หอมหอมจริง สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับหอมป้าถั่วหอมพี่น้องเอ้ยหอม หอมแห้งหอมแห้งหอมปลาแดก เป็นแต่นัวนัวเดี๋ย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 วซิมพี่น้องตัวนี้มันซิมบ้านได้ ไก่มันบ้อนสุกนะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับ พี่น้องครับบานี้ เสียบเดียวสุกเดียวหลังจากที่เขา รอให้มันจังหวะมันสุกมากนะครับกินนี่หอมอยากให้พี่น้องได้ยินอยากให้พี่น้องได้กินน้ำกันแล้วก็ได้ยินเลยที่ชิมได้ป่ะนี่พี่น้องชิม ชิมนะครับ สุดยอดเอามานี่ใส่ เสร็จเรียบร้อยแซ่บคักหลาย ใส่ผักใส่ผักใส่ผัก นี่นะครับใส่ผักเข้าไป ใส่ผักเข้าไปสองมือใส่เข้าไปนะครับสองมือใส่เข้าไป
ผักจุกๆไปเลย
ผักงามๆเลยพี่น้องเอ้ย นัวจะบอกให้นะจ๊ะว่านัว
ยกขวดน้ำแดงยกขวด ขาดว่าได้ เอาที่ขาดไม่ได้
ยุบแล้วพี่น้องยุบแล้ว
ที่ขาดไม่ได้
ที่ขาดไม่ได้นะครับตื้มอีกจักหน่อย หัวโตไม่ใช่
เอาที่ขาดไม่ได้เหมือน
ที่ขาดไม่ได้นะครับพี่น้องครับที่ขาดอะไร นี่ใส่จักหน่อยเจาะเข้าไปเต้
คือยังโซ่โซ่เนี่ยโซ่
ชอก้าปลาร้านัวพี่น้องครับแซ่บ อย่าบอกใคร